พี่น้องครับอยู่ที่หน้าตลาดนะครับ ตอนนี้ พอดีเขามาส่งของที่ร้านยาพอดีครับ เป็นอ่างน้ำนะครับ อ่างอเนกประสงค์ทำจากยางครับ ยางรถ มี4ขนาดครับ นี่ขนาดใหญ่สุดใช่ไหมลุง
ครับ
ราคาครับ
250
250
ครับ
มาจากลำปางนะครับ อันนี้นะครับใหญ่สุดเนี่ยนะ
ราคาเดียวกัน250
250ครับ ลองลงมาอันไหนครับ
นี่ครับ
อันนี้
150
ราคา150 บาทครับ แล้วก็อันไหนครับลุง
อันนี้80ครับ
อันนี้80 บาท
อันนี้65
อันนี้65 บาทเล็กสุดนะครับ พี่น้อง นี่65 บาท อันนี้80 บาท นี่ใส่มากี่อันนะลุง ประมาณ
ใหญ่60ครับ
ใหญ่60
ประมาณ100กว่ากันนะครับ
100 กว่า มีตลอดไหมครับ โอ้เบาลุงหงายท้อง มีตลอดไหมลุง
ทำนี้อยู่เลยครับทำตลอดครับ
สั่งทำตลอด ไม่ของขาดได้ไหมไม่มีขาดเนาะ ของไม่ขาดแล้วมั้ง
มันจะเป็นบางช่วงครับ
อ๋อช่วงไหนของขาดครับ
ช่วงหน้าแล้งนะครับ
หน้าแล้งนี่แหละของขาด
มันเพราะมันขายดีช่วงหน้าแล้งครับ
ขายดี อ๋อคนสั่งเยอะงี้เนาะ
ครับ
ครับแล้วเอายางมาจากไหนครับลุง
แถวลำปางของเชียงใหม่ของครับเปิดมาส่งห้อง
อ๋อมีคนมาส่งโดยเฉพาะเลยร้านยางอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
อ๋อครับ
ยางเก่านะครับ
ร้านขายยางเก่าครับเขามาส่ง แล้วลุงทำเองใช่ไหมครับ
ทำเองครับ
อ๋อ เบาจะหงายท้อง ลุงเขาทำเองนะครับเดี๋ยวจะลงเบอร์โทรไว้ให้ครับ นี่ครับ หามานานแล้วครับถามกันจังที่ขายน้ำที่รองน้ำ มีขายที่ไหนนะครับยางใส่น้ำ เป็นลูกค้าประจำครับ เขามาส่งกันประจำหลายปีแล้วครับ มาส่งนี่กี่ปีแล้วครับลุง
เป็น20 กว่าปีแล้วครับ
20 กว่าปี เจ้าเดียวเลยประจำนี่เลยเนาะ
ครับ
แล้วนอกจากที่นี่เราส่งที่ไหนครับ
เชียงใหม่อุตรดิตถ์
เชียงใหม่อุตรดิตถ์
พะเยาครับ
พะเยาน่านไปถึงไหม
น่านมีคนมาเอาครับ
อ๋อมีคนมารับอ๋อทั่วภาคเหนือนี่เลยเนาะ
ครับ
เฉพาะภาคเหนือ
ครับ
ครับ
ลำปางห้องอย่างนี้ครับ
ลุงอยู่บ้านอะไรอะ
บ้านตุกเก๋าอำเภอเมืองปานครับ
อำเภอ
อำเภอเมืองปาน
เมืองปานโอ้เพิ่งเคยได้ยินชื่ออำเภอนี่แหละมันไปทางไหนครับ
ครับ ไปแยกห้วยเป้งครับไปทางสนามกีฬาลำปางครับ
ไปทางสนามกีฬาลำปาง ครับผม ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ นี่ครับ ลุงมาจากลำปางครับ อ่างน้ำมี 4 ขนาดครับ 250 150 80 แล้วก็ 65 บาท ครับผม สนใจติดต่อได้นะครับ ใช้ได้หลายอย่างครับ ใส่น้ำใส่อาหาร ใส่ฟางได้ อเนกประสงค์ครับพี่น้อง